สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 สำหรับคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยตัวของคุณมีความเป็นคน independent สูงมากๆเลยเนาะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยสามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาใครได้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะทุ่มโฟกัสทั้งหมดของคุณอะไปในเรื่องของอนาคต ไปในเรื่องของเป้าหมายในชีวิต ความสำเร็จ หน้าที่การงานอะไรแบบนี้นะคะ ถามว่าคุณสนใจในเรื่องความรักไหม คุณน่ะเคยสนใจในเรื่องความรักนะ คือเคยแบบทุ่มเทหนักมากเลยเพื่อความรักนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะสิ่งที่มันตอบแทนคุณน่ะ มันคือคำว่าปวดหัว เนี่ยดูสิ เป็นไพ่ The Hangman ขึ้นมานะคะ มันคือคำว่าปวดหัว มันคือคำว่ายึดติด มันคือคำว่าเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เรามีความรักแล้วสุดท้ายอ่ะ คุณรู้สึกว่าความรักอ่ะมันไม่ค่อยตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่นะคะ มีความรักทุกครั้งอ่ะก็มีแต่ความทุกข์ มีแต่การเสียใจร้องไห้ มันก็เลยทำให้คุณคิดว่าคุณเนี่ยอยากที่จะไปตามหาสิ่งที่มันดีกว่า อยากที่จะไปเจอกับความสุขในชีวิตที่แท้จริงอ่ะ ซึ่งตรงเนี้ยคุณมองว่าอาจจะเป็นในรูปแบบของตัวเงิน ความสำเร็จหรือว่าครอบครัวนะคะ ที่เป็นความสุขที่แท้จริงของคุณนะ ความรักในตอนนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนกับเรื่องเพ้อฝันนะ ในตอนนี้นะคะ คุณแทบจะไม่คิดถึงภาพตัวเองแบบมีคู่เลยอะ่ะ มันเป็นภาพของคุณที่อยู่คนเดียวแบบเป็นโสดแบบเนี้ยต่อไปชัดเจนมากๆเลยนะคะ มีคนเข้ามานะ คือมีคนที่แบบเขาสนใจในตัวคุณพยายามที่จะเข้ามาทำความรู้จักคุณอยู่ตลอด แต่ก็เป็นตัวของคุณเองนั่นแหละที่สร้างกำแพงใส่ทุกคนเนี่ยดูสิคะเป็นไพ่ King of Swords ขึ้นมาเนาะ คือคุณสร้างกำแพงให้กับทุกคนแล้วก็ทำตัวเย็นชามากๆอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะยังเป็นโสดอยู่ถึงทุกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกเราได้เป็นไพ่ education ตัวของคุณในตอนนี้นะคะ ไม่สนใจเลยในเรื่องความรัก คุณสนใจแค่เรื่องของการเรียนการศึกษา บางคนคือสนใจแต่ในเรื่องของความสำเร็จนะคะ คุณน่ะรู้สึกว่าสิ่งที่มันจะอยู่กับคุณแบบยืนยาวที่สุดเลยอ่ะ มันคือเรื่องของการงาน เรื่องของเป้าหมายในชีวิต ความรักอ่ะมันสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ออกไปได้อยู่ตลอดเวลา มันไม่มีความแบบมั่นคง ไม่มีคำว่าตลอดไปในเรื่องความรักนะคะ มันก็เลยทำให้คุณอ่ะเหมือนกับอยากที่จะพยายามยึดติดตัวเองไว้กับสิ่งที่มันสามารถที่จะ last long อ่ะ สามารถที่จะตั้งอยู่แบบตลอดไปได้ ก็คือเรื่องของชื่อเสียง เรื่องของแบบเงินทองอะไรอย่างนี้ Deception แล้วก็ release your ex นะคะ ถามว่าตอนนี้นะ ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะลืมคนเก่าๆในชีวิตออกไปได้หมดหัวใจแล้วหรือยัง เรามองว่าตัวคุณน่ะลืมเขาได้เกือบหมดแล้วนะคะ คือคุณน่ะมองว่าเขาอ่ะมีข้อเสียค่อนข้างเยอะเนาะคนเก่าๆในชีวิตของคุณ แล้วคุณพยายามที่จะคิดถึงข้อเสียของเขาเอาไว้อะเพื่อที่จะทำให้คุณลืมคนคนนี้ได้ คนเราถ้าสมมติว่าจำเขาในเรื่องไม่ดีอะมันจะทำให้เราแบบตัดใจได้ หรือว่าลืมความทรงจำดีๆที่เคยมีด้วยกันมาได้แบบเร็วมากกว่าเดิมนะคะ Codependency ไพ่อยากจะเตือนนะว่าอย่าแบบหักโหมจนเกินไปนะคะ เข้าใจว่าตอนนี้คือคุณแบบกำลังอินมากๆเลยกับการใช้ชีวิตโสดนะ กับการที่ตัวของเราอะทุ่มเทให้กับในเรื่องการงานความสำเร็จอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องไม่ลืมนะที่จะพยายามหา balance ในชีวิตให้ดีๆนะคะ ถ้าวันหนึ่งอะมันมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็อยากให้คุณเปิดรับเอาไว้ อย่าแบบ ไป สุดโต่งอ่ะ อย่าไปสุดโต่งแบบปิดโอกาสตัวเองทั้งๆที่คนดีๆอ่ะเขากำลังเข้ามาทำความรู้จักเรานะคะ ไม่อยากให้คุณอ่ะพลาดโอกาสนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณพยายามหนักมากเลยนะคะ ในการที่จะวิ่งไล่ตามฝ่ายตัวคนคุย ตัวคนคุยของคุณน่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีมาดเนาะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเอง เขาอะเป็นคนที่เราอ่านได้ยากมากๆเลยนะ คนคนนี้คือเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะ เป็นฝ่ายที่วิ่งไล่ตามใครนะคะ แทบจะนับครั้งได้เลยอะที่เขาส่งข้อความมาหาคุณก่อน หรือว่าชวนคุณออกไปไหนก่อนนะคะ ส่วนใหญ่อะจะเป็นฝ่ายคุณที่เป็นฝ่ายวิ่งไล่ตาม เป็นฝ่ายที่ชวน organize ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะ คุณอะเริ่มต้นความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยความสนใจแบบเต็มร้อย แต่พอคุณเจอ reaction ของตัวคนคุยที่เขาอะเหมือนกับไม่ค่อยสนใจเรานะคะ ถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ความสนใจที่คุณเคยมีเต็มร้อยอะมันค่อยๆลดน้อยลงในทุกๆวัน จนมาถึงในช่วงเนี้ย ความสนใจที่คุณมีต่อเขาอะมัน ลดน้อยลงมากๆแล้วอะมากจนทำให้คุณรู้สึกว่า คุณ อยากที่จะไปหาสิ่งอื่นที่มันดีกว่า อยากที่จะไปหาคนอื่นที่ตอบโจทย์คุณมากกว่า เพราะตัวคนคุยของคุณน่ะแม้กระทั่งตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้แสดงออกว่าเขาอยากที่จะมีเราอยู่ในชีวิต หรือว่าไม่ได้แสดงออกเลยอะว่าสถานะของเราอะมันจะเป็นยังไงต่อไป เขาไม่สามารถที่จะให้ความมั่นคงกับคุณได้ สิ่งเดียวที่เขาให้คุณได้อะมันคือความเงียบงันนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอะต้องตัดสินใจแล้วล่ะ ต้องทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ตรงนี้ ถ้าสมมุติคุณยังยื้อต่อไปอ่ะ มันอาจจะทำให้คุณเสียใจนะคะ เรามองว่าตัวของคุณน่ะ จะต้องแบบพยายามหนักมากเลยนะ ในการที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะถามว่าคุณมี passion กับคนคนนี้ไหม คือคุณก็มี passion แล้วคุณก็เสียดายเวลาด้วยที่ผ่านมาที่คุณแบบพยายามวิ่งไล่ตามเขาพยายามเอาอกเอาใจอะไรเงี้ย คือคุณก็เสียดายเวลา คุณรู้สึกว่า มันมีคำว่า what if อะคือคุณกังวลว่าถ้าสมมติคุณตัดใจแล้ว ในวันนั้นอะอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับ หันกลับมาชอบคุณล่ะ มันจะเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย คือคุณจะรู้สึกว่ามันมีคำว่า what if อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เวลาที่คุณจะตัดสินใจที่จะตัดใจจากคนคนนี้มันก็เลยทำให้การตัดสินใจอ่ะ มันเป็นไปได้แบบยากมากๆเลย เรามองว่าคุณยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ อาจจะมีจุดที่คุณเงียบนะคะ เงียบไปบ้าง แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะตัดตัวคนคุยออกไปจากชีวิตได้แบบเป็นจริงเป็นจังอะ่ะ ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวลัคนาราศีเมษแล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภได้นะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก protection นะคะไพ่อยากจะบอกคุณนะคะว่าตัวคนคุยของคุณน่ะเขา ต้องพยายาม protect ตัวเองมากๆเลยนะ คนคนนี้เหมือนกับเขามีความไม่ไว้ใจในตัวคุณ เขาไม่ไว้ใจว่าตัวคุณน่ะจะมีเขาแค่คนเดียว ไม่ไว้ใจว่าคุณเข้าหาเขาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะคนคนนี้เหมือนเขาเองอ่ะเคยเจอแต่ความสัมพันธ์ที่มันมีความฉาบฉวย มันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันเลยทำให้เขาตั้งคำถามกับทุกๆคำถามทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้าไปในชีวิตของเขาอ่ะStay optimistic about your love life แล้วก็ let go of control issues นะคะไพ่อยากให้คุณนะพยายามใจเย็นกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้คุณนะใช้ความจริงใจในการเข้าหาตัวคนคุยของคุณนะคะไพ่บอกว่า ถ้าสมมติว่าคุณนะใช้ความพยายามนะคะ ไม่ทิ้งเขาอะนะ คือไม่แบบยอมแพ้ครึ่งทางอะ คนคุยของคุณอะเขาจะมองเห็นความจริงใจและจะยอมใจอ่อนกับคุณในวันหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันยังมีโอกาสที่จะได้พัฒนานะ ถ้าคุณน่ะยังยอมฮึดสู้ต่อไปนะคะ Passion เนี่ยดูสิ ในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะจะมีความสวีทมากๆ จะมี passion ต่อกัน จะมีเหมือนกับแรงดึงดูดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคงในอนาคตได้เนี่ยดูสิเป็นไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้นะก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความเรียบนิ่งมากๆเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เราสองคนน่ะไม่ได้ใส่ความพยายามลงไป ต่างฝ่ายต่างก็ไปสนใจชีวิตของตัวเอง ไปสนใจกับสิ่งเร้าอื่นๆน่ะที่มันเข้ามาในชีวิต จนทำให้ความหวานที่เราเคยมีในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเฟดลงไปนะคะ พอรู้ตัวอีกทีอ่ะมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่จืดชืดไปแล้ว ตัวคนรักของเราเองเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนาะ คนคนนี้ดูสิ เขามีความเป็น The Emperor คือ นิสัยของ The Emperor อะค่ะ เป็นราชาเนาะ ต้องการให้คนเอาอกเอาใจ ต้องการที่จะได้ความสนใจ อยากได้ attention จากคนที่เขารักนะคะ แล้วพอวันหนึ่งอะที่เราไม่สามารถจะให้ตรงเนี้ยเขาได้ มันทำให้เขาอะไปโหยหา แล้วก็ไป อยากที่จะได้จากคนอื่นแทน ซึ่งเรามองว่ามันก็ค่อนข้างอันตรายนะกับความสัมพันธ์นะคะ ถ้าสมมติว่าตัวคนรักของเราอะเริ่มที่จะมีความคิด อยากที่จะไปหาความสนใจจากบุคคลที่ 3 บุคคลที่ 4 บุคคลที่ 5 เพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันไม่ตอบโจทย์เขานะคะไพ่อยากให้คุณอะพยายามปรับตัวให้เข้ากับตัวคนรักนะคะ อยากที่จะให้คุณลองคุยกับคนรักให้ดีๆ ว่ามันมีอะไรที่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ไหมในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อยากให้คุณน่ะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะมีรอยร้าวเกิดขึ้นนะคะ ในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนว่าความรู้สึกที่คุณกับคนรักมีอ่ะมันไม่เหมือนเดิม มันเป็นความรู้สึกที่มันเย็นชา มันมีความเย็นชา มันมีความรู้สึก ว่าเหมือนเราสองคนน่ะคบกันเพราะว่าความเคยชิน คบกันเพราะว่าเรา ได้รับความเห็นชอบจากผู้ใหญ่อ่ะ มันทำให้เราถึงยังอยู่ด้วยกันนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรามองว่าควรที่จะต้องมีการแก้ไขถึงจะไปต่อข้างหน้าได้นะ ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวลัคนาราศีเมษหรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Rebirth ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถกลับมาดีได้ ก็ต่อเมื่อคุณกับคนรักยอมที่จะทำงานหนักเพื่อที่จะฟื้นฟูมันขึ้นมานะคะ Pay attention to the red flags นะ แล้วก็ separation เนี่ยดูสิ เรามองว่าคุณกับคนรักสามารถสัมผัสได้นะคะ ถึงระยะห่างระหว่างคุณสองคนน่ะ บางคนต่อให้ยังเจอกันทุกๆวันหรือว่าอยู่บ้านเดียวกัน ความรู้สึกของคุณคือมันห่างไกลกันมากๆอะเราเข้าไม่ถึงเขา เขาเข้าไม่ถึงเรา มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วไพ่อะดูสิพยายามเตือนนะว่าอยากให้คุณสนใจในสัญญาณนะคะ ที่มันกำลังส่งถึงคุณอยู่ในตอนนี้ถึงความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ Free yourself นะคะไพ่อยากให้คุณอะลงมือทำนะ สิ่งที่คุณต้องการนะคะ อย่าให้พวกอีโก้หรือว่าอย่าให้ความรู้สึกกลัวอะไรแบบเนี้ยมันมา ดึงหรือว่าฉุดคุณเอาไว้นะคะ คุณอะควรที่จะ take control ชีวิตของคุณนะคะ อย่าให้อะไรมันมาแบบควบคุมคุณได้จนทำให้คุณเสียความรักครั้งนี้ไปนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์เนาะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ การพยากรณ์ในวันนี้เนี่ยมันอาจจะตรงแบบ 100% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่การพยากรณ์เนาะ ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ